อะไรอะ มันด่ากันนี่ มันอะไร เฮ้ยมันด่าไทย user ไอ้เหี้ยมันบอกนายกากแล้วมันก็ร้องไห้โหได้ได้ได้ ไผ่กูกูเดือดแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรกูเดือดแล้ว กูเอาหมดเลยตอนนี้กูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลยกูไม่สนแล้ว กูไม่ไหวแล้วเพื่อนกูไม่ไหวแล้วเพื่อนกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลย กูดึงได้อีกแล้วเพื่อนกูกูมันสุดยอดจริงๆเพื่อน ตายหมดอ่ะกูเพื่อนกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลย โอ้ Widowmaker ไผ่ ตายละ คิดว่ามันจะตึงไหม
เล่นตัวอะไร
เล่นลิงเนี่ยด่านนี้มันกว้างน่าจะเล่นง่าย เล่นเลนไม่ได้เลนนี่เหี้ยเลยอะกูว่า จริง Roadhog กูก็เล่นได้นะ เมื่อก่อนไม่ชอบเดี๋ยวนี้ยังชอบจัดเลย มีไอโคไผ่ ไอ้วินโดว์เนี่ย ไอ้เหี้ยซับไปไหนอะไม่หิวกูเลยเออ ไอโคไอโคไอโคอยู่ โคเจ็บมาก
ท็อปตายว่ะเพื่อน
เอา อืม ระวังนะ ล่างล่างล่าง ล่างอืม อ๋อ โอ้ซับตายสองแล้วสักทีไม่น่าเชื่อ โอวินโดว์โคตรปวดเลย โดนกูสองเม็ดหนักๆเลย
ก็วินโดว์เราดาเมจ
วินโดว์กูศูนย์ damage วินโดว์มันล่อไปพันแล้วหูเฮีย ความแตกต่างนี่มันอะไรกัน เออ ไม่คีย์ไหมเพื่อน น่าสนใจนะ แต่ก็เล่นได้เล่นไหม ไม่คีย์เอ๊ะ ไอ้เหี้ยฉลาดอีก ทีเดียวเออ เฮ้ยโคตร โคตรโม้อะตัวทำมันยิงได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
โคตรโม้อะ
มันหายหมดเลยอ่ะ
เออโคตรโม้มันยิงไปได้ไงวะ วินโดว์กูยังไม่ขึ้นสกอร์เลยขึ้นตัวเดียวเอง สวย มาเนี่ย
แล้วทำไมคิริโกะโหดจังอะ
เออโกะมันโหดจริง
ดาเมจเยอะกว่า
มันเปิดนะไม้ล่าอยู่ไม้ล่าอยู่ มันไม่มีตัวฆ่า Roadhog ก็ภัยเรา damage เบามากเลย Go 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 เราล้วงหลังไหม พอเราท้องมันอึดเพราะไม่มีซับไง โกเจ็บมากเออ ถ่ายแม็กคีแม็กคีเอาดิไอ้เหี้ยนี่ ระวังระเบิด ไปฮิวไปฮิวไป แป๊บนึงไม้ล่าไม้ล่า ไม่มาละ อะไรกูวะเนี่ย แม่ง reload ตอนที่ไม่จำเป็นกูไม่ชอบเลย ชอบลืมแบบ reload อะ พอยหน่อยพอยหน่อยฮอกตัวเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิสเน่ด้วย โอ้กู ตายละ พอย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 เดี๋ยวกูเหยียบให้ไม่เป็นไร พายเอาดิ ชิบหายแล้วมึงไปเอาตัวไอ้นี่ก่อนมึงบัง
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายก็ดีแล้วฮอกอือหือ โอ้เหยียบต้องเหยียบพอยต์ไปล้วงก็ไม่ได้โคตรซวยเลย
เฮ้ย
โอ้ไปล้วงก็ไม่ได้ออกพอยต์ก็ออกไม่ได้โคตรทรมานเล่นลิงตอนนี้ <laughs> เหี้ยเอ้ย โอ้ยเชี่ยไผ่โอ้ตายจนได้ เหยียบสุดๆแล้ว โอ้วินโดว์วินโดว์หนึ่งคิว
กูเล่นกาก
What you doing
เออ กูกูหนึ่งคิววินโดว์ห้าคิว
อ้าวเหรออ้าวเหี้ย
กูเล่นยังกากเลย
วินโดว์หนึ่งคิว มันเล่น Roadhog ไหมหักล้างมายังไง เพราะยังไงมันก็ ulti มันก็ทำอะไรไม่ได้เยอะ อะไรอะ มันด่ากันนี่ มันอะไร เฮ้ยมันด่าไทย user ไอ้เหี้ยมันบอกนายกากแล้วมันก็ร้องไห้โหได้ได้ได้ ได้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 แผงลิ้นแล้ว มาบอกว่าเพราะเราเป็นคนไทยอะไทย user อะน่าจะ โดนดึงแล้วมึงอะ ทำไมเจ้าไม่ปาฮิวห้ามฮิวกูกูกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจทำไมเจ้าไม่ปาห้ามฮิว ไทยกูกูเดือดแล้ว
อะไรวะ
มันบอกไทย user กระจอก
เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรกูเดือดแล้ว กูเอาหมดเลยตานี้กูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลยกูไม่สนแล้ว
ไม่เป็นไร เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
เอาเลยเพื่อนกูยึด point คนเดียวด้วยโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปกูเล่นกูจะตายแล้ว <laughs>
เอ้ยอนาอนาเอาอยู่อนา
เออนาอยู่โซเจอร์โซเจอร์ กูไม่ไหวแล้วเพื่อนกูไม่ไหวแล้วเพื่อนกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลย
ได้เวลาบ้าแล้วเพื่อนได้เวลาบ้าบ้าเลยบ้าเลย
เดี๋ยวเวลาเปิดพลังบ้าสปาร์ตาเดช กูดึงได้อีกแล้วเพื่อนกูกูมันสุดยอดจริงๆเพื่อน ตายหมดอ่ะกูเพื่อนกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลยกูเอาหมดเลย ตานี้กูตานี้กูตึงจริงเอ้ย ไม่โดนนะฮอกอยู่ไหนวะมึงระวังด้วยบอกกูด้วย จะเล่นหน้ามัน เอา วินโดว์วินโดว์ อย่ามันจะฮิวโดนห้ามฮิวไปตัด ไทย user เหรอมึงไทย user เหรอมึง ไทย user เหรอมึงไทย user เหรอ <laughs> ไอ้ยาฝั่งเราพิมพ์นะกูไม่กดฝั่งนู้นทำไมวะ <laughs>
ไปเลยเพื่อน เราต้องใช้สปาตาเลทให้ถูกต้อง
เฮ้ยฮันโซ ฮันโซอีกแล้วเพื่อนฮันโซได้อีกแล้วโอ้โหดึงกระจายเลยเพื่อนตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมานี่มานี่ ใช่ป่ะฮอก เฮ้ยป่าห้ามหิวสวย สวยจัดสวยจัดไทย อ่ะดิ นาฐานไม่งเลยห่า ดึงได้แล้วเพื่อนเฮ้ยไม่ตายโอ้ยไม่ขี่แม่งปาฏิหาริย์ชัดๆเดี๋ยวกูดึงให้ดู เฮ้ยไม่โดนว่ะกูมันไปทางอื่นว่ะมึงระวังนะนั่นไง กูกำลังพูดเลย
แค่อะไรตรงเนี้ย
อุ้ยดีกูไม่ดึงดึงกูเกือบลืม เอาไม่ขี้มันตาย ไอ้ที่เป่งนะ โอ้โอ เอามายึด point กันเองนะ เฮ้ยอะไรอะน่าเกลียดมากเลยตะเกีย ไฮนูนอยู่ไหนวะ ไฮระวังไฮนูน โอ้ไม่ได้ว่ะมันมีคิริโกะมันมีคิซึเนะ มึงเล่นยากมากเลยนะ
กูต้องเปิดยื้อดิทีแก
ไม่ไม่ไม่ต้องยื้อก็ได้เราเก้าสิบเก้าไง ไม่ถ้าเกิดมึงมึงมีอะมึงเก็บไว้เลยเพราะว่าไฟหน้ามึงมึงได้ใช้เพื่ออาจจะแก้เกมไปร้อยเลย เพราะเราเก้าสิบเก้าอยู่ กูกูจู้กับมันอยู่มันไม่เห็นกูเลย กูอยู่หลังมันนะเพื่อนกูไปช่วยพวกมึงไม่ได้เดี๋ยว อยากไปช่วยมากเลยนะ ระวังไพ่ ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว มาแล้วตาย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 เยอะตายเยอะ โอ้ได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 ้สวย เอาเลยเพื่อนตัวเดียว โอ้ได้เฉย โอ้โหไอ้เหี้ย damage ทะลุไปเก้าพันนะ พลังมาพลังครึ่งเทพ
ตึง พลังบ้าพลังบ้า
พลังบ้า มันบ่นว่าอะไรวะเดี๋ยว อีอี <laughs> บอกให้มันรู้ว่ากูเป็นคนไทยนะอีอี โอเคฮอก go crazy <laughs>
You called?
Good
My old command team. Let's do better this time.
I'm Thai ฉันกูเป็นคนไทย
บ้าแล้วไอ้หมีมึงบ้าไปแล้ว
You are good Thai
What the fuck is good ไทย
โคตรกวนตีน มาไผ่เรามาแสดงพลังกันเราเริ่มเกิดแล้วเฮ้ยมันเล่นไอ้นี่เลยวะโอริสาแต่มันไม่รู้หรอกโอริสาตัวแพ้ อะไรมึงไอ้เหี้ยบอกแล้วตัวแพ้เลยไม่รู้ตึกเลย ตาย เฮ้ย เฮ้ยเจ็บอ่ะไม่ได้ได้ไงวะ ไปไปไปซ้าย อุ้ยไม่โดนได้ไงวะนี่นี่นี่ ได้ได้ <laughs> โซจอนไหน บัชชันเรายืนเดี่ยวเลยวะเฮียมันเก่งอย่างวะ อ๋อบัชชันมันนี่หว่าชิบหายแล้ว โอ้บัชชันแม่งแรงมาก ตายแล้วบัชชันมันตาย <laughs> กูเคซี่ บัชชันมาชุมนะ ไปไปไปได้ได้ได้ ได้ไหม
ผมไม่ได้
ได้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 
สกีอัลฟา
ตัวเดียวสวยพี่เกียร์ฟ้าเอ้ยมันเข้ามันเข้า ทีเดียวสวย โอ้มันยิงกูได้ไหม อ้าว เจ็บมากเจ็บมากอ้าว
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดียว
เยี่ยนัดเดียวเลย
รออะไรนัดเดียวเลยตะกี้เลือดกูเต็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ถึงโซจอนัดเดียวมากตอนนี้
อ๋อ
เฮ้ยโกะไม่ตายในทีเดียวได้ไงวะตัวมันเลือดสองร้อยด้วยมันเป็นไปได้ไง อ๋อโซจอนยิงฟรีเพื่อนอยู่หลัง ระวังนะ เฮ้ยโอ้โหกูอยากได้ชุบมากตอนนี้เพราะกูมีอันติไพ่ยื้อมึงโทมึงมึงไพ่ ไพ่จ๋า อะไรกูเนี่ย <laughs> อะไรกูเนี่ยมึน อ้าวมันได้พอยเหรอ อ้าวเพิ่งเห็น ไม่เป็นไร มันหนีมันหนีมันหนีพวกมันหนีมันกลัวเรา <laughs> ดึงได้ อะไรวะเนี่ย โอ้ยอันนี้เราท้องแม่งมันไว้ มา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  ตะกี้ไม่ได้กันให้โทษ ยืนนี่ก่อน เย้ย
อ๋อ คิริโกะเซฟขาว
เฮ้ยอะไรวะโอ้ยบัตรชันเปิดดีว่ะ โอ้ยกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูฮิวทันกูฮิวทัน ชิบหายแล้ว เออโอ้โหตายหมดเลยนี่หว่า โอ้ยบัตรชันไม่ได้วะแต่เจ็บเจ็บมากเจ็บมากตาย มันมีเมอร์ซี่ป่ะเดี๋ยวมันมาชุบ อะไรกูวะเนี่ย อ้าว ไพ่ระวังนะมึงอยู่คนเดียว มีปะล่ะเปิดเลยไม่มีกูอยู่ด้วย
ไม่มีดิ
โอ้ยมันชันอ่ะแต่มันเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยกูดันไปไกลเลย Reaper ขวาไพ่ตรงกลางขวาไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเจ็บไอ้เหี้ย มันแอบอยู่อะไม่รู้อะอยู่ไหนวะ เออ โอ้ damage แดด damage โอ้
ตึงตึง
ตึงๆอะ พลังกดเกี่ยว
ดาเมจตึงตึง
ไอ้เหี้ย
สปาร์ตาเลด
ไอ้เหี้ย ทำไมกดแม่งเล่นดีเลย บัตรกูจ็อบ อะไร don't know what the first round วะ ไม่รู้ตาแรกเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ดีมากเลย
เออ
สวยมาก โอ้โหแม่งสวยจังวะ ยิงแม่ง แรงไหม
จริง
เท่าไหร่ปะ แพ้สี่กว่าแล้วแพ้เยอะไอ้เหี้ย
เอ๊ะทำไมกูย่ำอยู่กับที่วะโกสอง
หรือโกนแพ้เยอะวะ ไม่เกี่ยวดิ
น่าจะแพ้เยอะ
เออ มึงก็มาเล่นพร้อมกูนะไหม กูขึ้นหนึ่งเอง หรือแทงมาเพิ่มเยอะวะเพราะ